สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยกำลังจะขึ้นแล้ว ลงไฮใหญ่แล้ว ลงไฮใหญ่ ไฮใหญ่นี่ก็ เพื่อสิเป็นไฮใหญ่นี่ก็เบิดหลายหมื่นเติบพี่น้องเอ้ย เบิดหลายหมื่นเติบเพื่อสิเป็นไฮใหญ่นี่ก็ได้ แล้วก็ยังบ่ทันเข้าระดับน้ำยังบ่ทันได้ดอกทางนี้ยังยัง ยังโนนอยู่ ตอนนี้น้องลาซ่ากับน้องเนยมาแต่โรงเรียนก็ลงมาซอย กำลังมัดถ่วมหัวเลยมันถ่วมหัว ถ่วมหัวเลยนะภูเขาถ่วมหัวเลย
สวัสดีป่าลุง
ขนาดต่อเฟืองยังเพียงแอวพี่น้องเอ้ย ที่บ่ถ่วมหัวได้ได เขาล่มพี่น้องเอ้ยล่มกลับไปกลับมาอ้าวตั้งแต่ล่มไปพุ่นนี่ล่มมาพี่ สองหมองสองหม่องตะกี้เรามันล่มหม่องเดียว อยู่หันบัดนี้มาลงอีกบัดนี้ ล่มสองหม่องน้อยๆหนึ่งตะกี้บัดนี้มันมาลงอีก บล็อก อันเลยมันนักข่วงมันพี่น้องฝนตกใส่
ขอบคุณส้มขอบคุณเอง
ไผแบบมาปะดอนไว้นะ ถ่วมหัวเจเนยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีนะแม่เนย สวัสดีปลาลุงเนี่ย ปลาบุญอยู่กับอยู่
สวัสดีป่าลุง
เกี่ยวกันกันเด้อ เกี่ยวกับโลกน้ำกันเด้อ
อ๋อ เขาตัวล่มยังบ่ทันเกี่ยวพี่น้องเกี่ยวตัวยืนซะก่อนเพราะว่ามันสิล่มนำกันเบิดจักหน่อย
มันสิบ่ได้
มันสิล่มนำกันเบิด
มันสิบ่ได้หลาย มันสิเกี่ยวบ่ได้หลาย
แต่ เที่ยงครึ่งจะขึ้นนั่นแหละพี่น้องกินผักเที่ยงเลยสิลงมาใหม่ส่งแรงๆ หากันได้พลิกผ่อนเขา ให้สองให้นะเปียกคักมันยัง ตอนนี้ก็ ยังครึ้มอยู่ คือว่าอะไรพี่น้องครึ้มก็มันกัดบางๆเห็นบ่ไหลก็เห็นเห็นฮอดอันเมฆเห็นฮอดอันแก่นฟ้า คือเพิ่นเตือนในโทรศัพท์แหละเพราะว่ามื้อนี้กับมื้ออื่นมันสิบ่แดดเพิ่นว่า มันสิ
มันสิบ่คุ้ม
ครึ้ม ครึ้มสองมื้อแล้วก็มื้อที่สามมาจั่งสิแดดแจ่มแล้วก็สิลมบัดนี้ คือว่าแล้วพายุมันก็
มึงบ้าง
มันวิดไปแหละแต่ว่า ลม ความกดอากาศมันยังเหลือหั้นนะ
ให้วางเป็นพันนี่ ว่างล้ำไม่เถา
พี่น้อง
น้ำพอนะพอดี
เพื่อขึ้นพักเที่ยงบ่คิดว่าสิงามปานนี้เดะ หม้องเรามาฉีดยาแต่กี้มันขี้ลายๆแน่เนาะ ก็มีห่วงมีหยังอยู่ห่วงแถวนั้นเป็นตาหนักอยู่เดะแถวมันบ่งามน่ะเป็นตาหนักอยู่เดะ มันตายดอกเหล้าก็หลายพี่น้องเห็นบ่นี่ ลำแห้งๆที่มันเป็นห่วงขึ้นมาแล้วมันแห้งเลยนะ มันบ่ตึงบ่หยังนี่แห้งเลยนะ
เรื่องที่เจาะ
เอิ้นว่าตายดอกเหล้า
เรื่องที่เจาะเธอ
เนยอย่าเกี่ยวยากกันจักหน่อยมันเข้าสูง
อาจารย์เกี่ยวว่าดี
อืม เบิ่งมันไขว่กันไปไขว่กันมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน จักน้องปลาอยู่ทางใด อยู่แถวนี้แหละเนาะ อยู่บ่มันลุบๆมันแหละน้อง
พูดทางใต้พูด
แต่ว่าสิเป็น ทางใต้พู้นบ่จักหลุมหลุมที่สองตะพุ่นน่ะ วันนี้มันเป็นขี้ตมได้พี่น้อง เฮ็ดแล้วขี้ตมนี่มีแต่ใส่ล้อเหล็กลงเท่านั้นสิลงได้ ซั่นก็เละตุ้มเป๊ะไปบ่ได้เลย ทุกปีก็ใส่ล้อเหล็กลงทุกปีหั้นน่ะ
หน้าลม หน้าลม
แต่ว่าที่จริงน่ะมันแห้งแล้วแถวนี้น่ะมันแห้งหมดแล้ว ฝนมาตกมันก็เลยเปียกแฉะเบิดเลยบัดนี้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย หนาวเขาน่ะเป็นอะไร เขางาม งวงใหญ่เป็นอะไร ล่มติ
พายุพม่าเท่
มันพายุบ่เข้าฝนบ่ตกก็สิบ่ล่มหลายปานนี้ดอกพี่น้องล่มก็ดำน้อยหั้นแหละ
นักหมากน้ำพร้อม
มากก็หนักขนาดว่าลมพัดส่ำหนึ่งมันก็โอดไปแล้ว
ลมพัดตึง
น้องนัชชาน่ะบ่เห็นเลยพี่น้องเบิ่งเอาโลด บ่เห็นเลย <laughs> สวมหัวคักกันบ่เห็นเลย
สิบอกลี่คนเดียว
มีแต่ข่าวตีงแค่ว่านั้นน้องนัชชานั่นนะ มีแต่ข่าวตีงน้อยเดียวนึง
ไปเห็นยังแล้วอยากเลย
เท่านี้ก็เสียอาการเพิ่น
หาแค่บ่ได้มัดบ่มื้อนี้ ฮะ บ่ได้มัดบ่
มาได้เปียกๆนะจะก็เบิ่งก็ไปผีกมายังเปียกๆนะ มันบ่เบิ่งเงิน
ถูกเลยเด้ มื้ออื่นจะมัดบ่ถูกไปเลย
พักเที่ยง เที่ยงก็สิบ่ายแล้ว
จ้า ว่าจะไม่ไปถูกเหนียวเหรอ เหนียวเหี่ยวเหนียวก็ห้าม
ว่าเรื่องที่ดินเมื่อวานเนี่ยเนาะเขานั่น เขาขาดไม้ไว้นะ เขาอยากได้ให้นาให้ใหญ่เฮานี่เครื่องให้พุ่นได้ เพื่อแลกกับดิน ดินทางที่ นั่น เขาขาดไว้ไว้ว่านาให้ใหญ่เฮาเครื่องให้เลยเห็นบ่ หลักแดนอยู่นี่แหละนี่นี่นี่เขาอยากได้บ่นี่ นี่ตรงเลยเฮายืนอยู่นี่ตรง นี่ก็ต้นขามพู้น เครื่องไห้ แต่เฮาก็ บ่ บ่บ่ให้อยู่แล้วเพราะว่า กว่าเราสิได้มาเป็นไร่ใหญ่มันก็บ่ง่ายๆเลย เฮาเบิดเงินหลาย เฮาก็บ่ยอมอยู่แล้วเพราะว่า เขาน่ะหวังกินกำไรอยู่แล้วเพราะว่า เขาถ้าเฮาเปลี่ยนเป็นไร่ใหญ่นี่เขาได้กำไรทุกๆปีเด้ นานี่อย่างบ่ต่ำ อย่างอย่างต่ำเนาะ อย่างต่ำปีละสิบกว่าสอบซาวสอบเครื่องไร่เฮานะ ปีละซาวสอบเกือบแม่นโตนปีละเกือบแม่นเป็นหมื่นบาท แต่ว่าดินที่เฮาแลกเปลี่ยนกับเขา บ่ได้กำไรหยังได้แต่เที่ยว เขาคิดวางแผนมาแบบ ลับลึกขนาดนะ แต่ว่าที่จริงก็คันเว้ากันก็เฮาก็ อาจสิขอ อาจสิซื้อด้วยเงิน สิบ่เปลี่ยนอยู่แล้วซื้อด้วยเงิน คันเฮาแรงเฮาไหวคันเฮาบ่ไหวก็คือเขาอยากปิดก็ให้เขาปิด ให้เขาปิดไปเลยเฮาก็บ่ได้เที่ยวดินเขา ก็เที่ยวไปตามคันไร่คันนาแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คนเฮามันบ่เห็นใจกันแล้วก็ มันก็จบพี่น้องเอ้ย จบเท่านั้น ถ้าเฮายอมเปลี่ยนน่ะคือเฮาเสียโง่ให้เขาแบบเต็มๆเลยแหละ ความไกลของดินน่ะก็ประมาณ สองร้อยเมตรเนาะทางจากเขื่อนเฮา ออกไปหาทางใหญ่ ก็ตามที่ว่าเขาสิเว้าราคาเท่าใด เขาสิเว้าราคาเท่าใดเท่านั้นแหละแล้วเขาจั่งว่ากัน เพราะว่าเขาวางแผนว่าเขาอยากได้นาให้ใหญ่เฮานี่ ครึ่งหนึ่ง ว่าครึ่งแล้วแหละ แผนการเขาวางมา ประมาณนั้น ก็ คือว่าแหละดินเขาก็พังเบิ่ง คันเขาเว้าราคาหนักหน่วงก็ถือว่า เฮาก็ตัดสินใจให้เขาปิดเลย เฮาก็เที่ยวตามคันนา เที่ยวตามคันนาเอา ก็รอลุ้นนำกันพี่น้อง รอเบิ่งว่าเขาสิเว้ามาเท่าใด ความกว้างของทางก็ประมาณสี่เมตร สี่เมตรนี่แหละเอาประมาณสี่เมตรนี่แหละพอ คันแม่นเขาขาย สมว่าราคาเฮาสู้ได้ หรือว่าพอมีให้เขาก็ สละแต่ว่าคันบ่มีก็คือเว้า ให้เขาปิดแล้วก็ อาจจะได้เที่ยวทางตามคันนาไปพุ่นโค้งขึ้นบ้านน้องน้อย แต่ว่าทางมันก็ยากแหน่แต่ว่าคันลัดไปนี่มันก็ซื่อ แต่ว่าที่จริงทางเส้นนี้นะก็คือเที่ยวแต่แต่สิได้แหละไผก็เที่ยวไปไร่ไปนาเด้ ตามปกติก็ คันคนเฮาเจ้าข่อยคือแบบคือเฮานี่เออเฮาจง ตามทางเฮาจงให้เที่ยวอยู่แล้วเพราะว่าหยัง มันเป็นทางเที่ยวแต่ใดแล้วแต่ แต่ว่าจิตใจคนมันบ่คือกันพี่น้องเอ้ย บางคนมีหลายมีแท้ว่ะ แผ่นดินน่ะสุดแสงหูแสงตาพี่น้อง สุดแสงหูแสงตาแต่ว่าคำว่าพอมันบ่มีเด้ คำว่าพอมันบ่มี แต่เทียบกับบางคนคือกับเฮา ดินเฮาน้อยแต่ว่าเฮาสละให้เที่ยวนี่อยากเที่ยวก็เที่ยวได้ อยากเที่ยวก็เที่ยวได้เพราะว่าเป็นหนทางเที่ยวได้เที่ยวก็บ่มีไผเอาไปได้ดอกดินน่ะ แค่ผ่านผ่านผ่านไปเท่านั้น นี่คือทางเส้นนี้เฮาให้เที่ยวประจำนี่ เฮาให้เที่ยวได้สิเป็นหยังดิน ก็ของ หนทางเที่ยวเนาะ ก็พอได้ไปมาให้มันสะดวกแค่ไต่ไปไต่มาเท่านั้นแหละ นั่นแหละ รอฟังผลก็เกี่ยวเขาแล้วเนาะ หลายคนก็ให้ความสนใจอยู่จดจ้องมาอยู่กับเรื่อง เรื่องนี้นะ ว่า เป็นแนวใดนะเพราะว่ามี มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแนะนำว่าแต่ก่อน คันเขาขายก็ซื้อเอาโลดแม่นคัน คันเขาขายก็ราคาพอพังเฮาสู้ไหวเฮาซื้อได้เฮาซื้อ มีแต่ว่าเขาสิเว้ามาเท่าใดนั่นแหละพี่น้อง อู้ปลายังอ่ะ ตัวใหญ่แท้ น้องนี่ก็บ่ได้บ่ทันได้กินจักโตเลยพี่น้องปล่อยไว้ เขาเจ้าก็เรื่องเขาเรื่องเขา ท่านว่าน้อยตื่นแล้วบ่ ยังบ่ทันตื่นท่านว่าน้อย ลงเกี่ยวให้ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน โอ้ไก่ก็แซวๆยังใส่ออกได้พี่น้อง ประมาณแถวนี่แหละพี่น้อง สิ่งที่เราเขาคาดการไว้ก็ ไปตามหัวนี่เด้เลาะขึ้นไปเลย หัวทางใหญ่ ประมาณนี้ แต่ว่าสมมุติว่าคันแม่นเราซื้อมันก็เที่ยวบ่ได้โลดเดะ ขี้ตมคือแบบว่ายามอันนี้มานี่ขี้ตมเละเบิดเดะนี่ แบบนี้เห็นบ่เป็นหนองอันนี้เที่ยวบ่ได้เลย <laughs> ยามมันยามฝนมาก็คือแบบไปบ่ได้เลยนะ เละตุ้มเปะเลย เละแบบรถนี่ เที่ยวบ่ได้นอกจากสิว่า คูนเป็นหินแอวหยังมาคูนขึ้นมันจั่งไปได้ วันนี้ก็คือหนทางที่เที่ยวประจำ เที่ยวไปแต่ก่อนที่มีป่าเนี่ยเที่ยวลัดป่าไปนี้ ประมาณนี้พี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะเบิ่งบรรยากาศก็คือที่เห็น <laughs> ครึ้มครึ้มอยู่นะแต่ว่า ก็คือว่าแหละฝนก็คือสิบ่มีเลยมีแต่ขี้เมฆขี้เมฆนี่แหละมืดมา เพราะว่าสองมื้อ ขี้เมฆสิมืดแบบนี้นะ มื้อที่สามจั่งสิมี มีแดด มีแดดมีลม